คนเมืองหนาวคือเก่าครับ สวัสดียามเช้าครับมื้อนี้บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวคนเมืองหนาวจะพามาเก็บปักถั่วเลยมาเหมือน คนไปใส่ คนไปใส่นอ โอ้หันเลย ออกว่าพ่อ
มันบ่หลายมันเชี่ยหลายมันบ่ปลูกพันธุ์มัน
อืม
งามแต่เชี่ยซื่อ
พันนี่งามเชียพะนะ มันออกอยู่ครับแต่มันออกบ่หลายว่าซั่น งามมาทางนี้ครับ นี่ โอ้หน่วยงามครับทุกคน ลูกสวยไหมครับ นี่เลย ว้า โอ้ แป๊บหนึ่งเลย ไปครับโอ้ นี่ครับ ถือว่าได้หน่วยเลยครับเนาะ หน่วยออกแล้วพุ่น ถือว่าได้หน่วยอยู่ แต่ได้ไปนี่ คนปลูกก็ยังว่าบ่ทันได้เด้นี่ มันงามเชี่ยครับ มันสวย มันขึ้นต้นเยอะเกินวัน
เก็บมือตัวมือ
มือต่อมือเลยครับตอนนี้นี่
ตาย ข้างล่างเจ้า
คนมาจะเจ็ดให้เบิ่งครับ
ใส่มือว่าแต่ตายขึ้นใหญ่ เอาไม้แก้มือไม้รอบหน้า
เป็นหยังเอาสู่เพิ่นฟังในแก้มือแบบไหน
เอาพันไม้มาปลูกอันนี้พันนี้ใบหลาย
เอา
ใบมันหลาย
แทนที่ใบหลายสิว่าดีบ่แม่น
บ่
นี่ครับ
มันสิบ่เลี้ยงใบนี่หน่วยมันสิเป็น หน่วย
กลายเป็นใบหลายกว่าไอ้
หน่วย
หน่วยอ้าวไปอีกแล้วครับทุกคนครับ
ปกติมันสิออกเห่าหรือบ่ออก
นึกว่ามันอัน ใบหลายสิว่าดี หน่วยบ่ออกงามใบสิ
แล้วเอาพันธุ์ใหม่มาปลูกพันธุ์นี้ใบเยอะ
ว่าไปอีก
ไม่ได้ไม่ผ่าน
โอ้ครับทุกคนครับ
สวยงาม
เปีย เก็บครับเก็บมันเป็นแต่เก็บอีดีเลยครับตัว บ่คือบักเขียเด้มันบ่คายเลย
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปสวยอีกก็ท่านพ่อค้า
คายอยู่กับบ่คายคัก เอ้า พ่อค้าก็สิไปแล้ว
พ่อค้าไปแต่เช้า
ไปครับเฮาเก็บบรรยากาศครับยามเช้าครับเฮาจะ6 โมงกว่าๆเนี่ยนะครับตอนนี้ นี่ซ้ำนี่ก็เอาได้หรอวะนี่
สิไปแต่งอีก
ซ้ำนี่เอาบ่นี่ ยังน้อยอยู่เนาะ
ทำนั่นละ
เอาเลยจิ
เอาเลย
โอ้ย
เพราะบ่ได้เก็บหน่วยใหญ่เด้
ทุกคน ตำแซ่บเด้นี่ซ้ำนี่
หน่วยใหญ่ กินได้แล้วมันไกลแล้วบ่ได้
ปิดมือเดียว นี่ซ้ำนี่เพิ่นก็เอาเบิดครับนี่นี่ เพราะว่า มันคันมืออื่นมันไก่ว่าซั่นติแม่ มืออื่นนี่ไก่เลยติ ขามมือนึงนี่ไก่เล่นบ่ เกษตรพอเพียงข่อยเว้าถามบ่ตอบเลย
ดอกเลยเด้ บ่แม่นว่ามันนั่น บ่จับเด้มันตั้งบ่ออกหมาก
บ่ออกปานใดมันก็ออกใจเย็น
มันก็ออกถึงมันไกลแล้วปกติมันสิได้หน่วยกลางหลาย ว่ามันขึ้นไปแล้วก็คือมันบ่
จังไดก็แม่เว้าสู่ฟังนะ พันอิหยังบัดนี้สิเอาพันหยังบัดนี้
เอาอันที่ใบบ่หลาย ยกพัด
ยกพัด บ่เอาหันว่าสอนแหลงว่าติอันนี้
อิหยัง บ่แม่นอิหยังก็ อันเก่านะที่ของแม่ป้าปลูกอยู่หั่นบ่มีใบหั่น เป็นว่าที่ไก่มาหั่น
บ่มีใบบ่มีหน่วย <laughs>
เออบ่ใบน้อยเห็นบ่
บ่มีใบบ่พอหน่วยก็บ่มี
มันนั่นมันใบน้อยใบน้อย ใบมันน้อย
นี่แหละครับมือเก็บซุมื้อเด้มันบ่แม่ได้เก็บซุมื้ออยู่เนาะ
เก็บทุกวัน
เก็บทุกวัน
ถั่วเว้นไม่ได้นี่ขนาดบ่เว้นนั่น ยังหลงมันเลย
เก็บทุกวัน ไปขายตลาดครับ <laughs> ได้กำนึงเลยครับนี่ ไปแล้วครับ บักถั่วเฮาสิออกตลาดแล้วครับ ถั่วฝักยาว ได้รถหนึ่งพอดี <laughs> เอา เรียนน้ำกรดกันดีครับบัดนี้ ไปตลาดครับ